กัาโอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่สมาทานพระธรรมตรแล้วตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจสงบอบรมให้เป็นสมาธิคือในอันดับแรกขณะที่รับฟังเสียง ตั้งใจฟังเสียงให้รู้เรื่องทุกถ้อยคำการตั้งใจฟังเสียงทุกถ้อยคำแสดงว่าจิตทรงสมาธิเพราะว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจไว้แอในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะเวลานี้เราตั้งใจฟังเสียงถ้าหูได้ยินเสียงจิตรู้เรื่องตามก็ชื่อว่ามีอารมณ์เป็นสมาธิ ถ้าว่าท่านใช้ปัญญาพิจารณาไปตามกระแสเสียงด้วยหรือตามถ้อยคำในความที่กล่าวก็ชืีอว่าเป็นการใช้ปัญญาในด้านวิปันสนาญาณน,นี่มีความสำคัญหลังจากพูดจบแล้วขบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิโดยการกำหนดรู้ลมห้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้จัดว่ามีอรม์เป็นสมาธิถ้าจะใช้คำภาวนาก็ให้ใช้คำว่าพุทธโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทยอย่างนี้อารมณ์เป็นสมาธิขณะใดาที่การรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้คำภาวนานั่นเป็นสมาธิสมาธิเราก็จัดไป็นหลายระดับคือคณิกสมาธิเรียกว่าสมาธิเล็กน้อยอุปจารสมาธิสมาธิใกล้ก็ถึงปฐมฌาน เราขึ้นไปไปร,ระดับปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่เพื่ออารมณ์ที่เป็นสมาธิจะอยู่ในระดับใดก็ตามก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของความดีก็จิตเราตั้งอยู่นยนในกุศลในเประการหนึ่งของบรรดาทั้พุทธศาส,สนิกชนพยายามทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในพรมวิหารสี่เป็นปกติ ว่าเราจะมีความรักในคนอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเสมอได้ตัวเรา <c oughs> เราจะมีความสงสารเพื่อกูลเขาให้เป็นสุขตามกํากลังที่เราจะพึงทำได้เราไม่มีอารมณ์อิจฉาหรือเสียกับคนอื่นเพร่ใครได้ดีก็รอยินดีตาม ถ้าสิง่งใดเป็นเหตุเกิดมีสา,สายเดินหน้ากดของกรรมและกฎของธรรมดาเกิดขึ้นเราจะไม่มีความหวั่นไหวในจิตเมื่อร่มอย่างนี้นธ,ธรรมดาท่านพุทธบริษัททรงไว้ได้ก็จัดว่าเป็นศูนย์กำลังใจที่มีความสำคัญที่สุดอันจะพึงก้าวเข้าไปสู่ความดีแต่หากว่าบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีสติตรงกันข้ามคิดเห็นว่าคนอื่นเป็นศัตรูสำหรับเรามีอารมณ์ปรารถนาในการแกล่งแกล้งบุคคลอื่นในการเสียดสีด้วาจาบ้างแสดงการกายบ้างอย่างนี้เป็นต้นมีอารมณ์อิจฉาหรือเสียบุคคลอื่นไม่เห็นเขาได้ดี อดทนอยู่ไม่ไหวเห็นคนอื่นได้ดีหาทางแก้แกล้งกล่กลาววาจาเสียดสีกระทบกระแทกให้เกิดความช้ำใจอาการตรงกันข้ามกับพมิหันสี่แบบนี้เป็นปัจจัยให้ท่านนั้นหลลงอเวจีมหานรกเมื่อเป็นอารมณ์ชั่วถ้าอารมณ์ชั่วที่มันจับอยู่ในใจตลอดเวลามันก็เป็นอจินตกรรม กรรมใดที่เป็นความชั่วที่เป็นอจินตกรรมกรรมนั้นบรรดาให้เราลงอเวจีมหานรกเจริญกุมแดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงเว้นเสียถ้าจิตเราทรงพรมีหารสีได้ตลอดกาลก็ชื่อว่าเราสามารถคุมสิ่งของเราให้ปกติอยู่ได้ตลอดสามารถคุมสมาธิให้ทรงตัวคือจิตน้อมอยู่ในเกณฑ์ของกุศลตลอดเวลา และคุ้มมีปเสนายานและเมื่อจิตเราเยือกเย็นมีแต่ความรักมีแต่ความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลมีความเชื่ออ่อนโยนมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาและสียาไข่มีการวางเฉยไม่หวั่นไหวในเมื่อกดข้องกรรมเกิดขึ้นอารมณ์จิตของเราก็มมีความเย็นอารมณ์จิตมีความสุข เมื่อจิตมีความเยือกเยน็นจิตมีความสุขอารมณ์สบายก็เกิดขึ้นเมื่ออารมณ์สบายเกิดขึ้นศีลมันก็ไม่ขาดสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็แจ่มใสสามารถพิจารณาได้ตามเหตุตามผลที่สมควรคนที่ทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ได้เป็นปกติผู้คนประเภทนั้นจะเป็นผู้ทรงฌานก็ไม่ยาก เพื่อจิตมีความดีอยู่ในได้กุศลทรงอยู่มันเป็นฌานอยู่แล้วจะบังคับจิตให้ทรงชายขนาดไหนก็ได้ตามอัตยาใสาแล้วก็ใช้เวลาไม่นานยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นไม่ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันเป็นอันดับต้น ในบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมาตั้งใจทำความดีก็จงอย่าคิดว่าเราจะสร้างความดีเันแค่ความดีสามัญหรือที่เรียกกันว่าทำเป็นแค่ไปอุปนิสัยอันนี้ไม่สมควรมันจะเป็นการขาดทุนเกินไปในการที่บำเพ็ญเพียงความดี อารมณ์ของเราก็ควรจะคิดว่าอย่างเลวที่สุดเราจะต้องตั้งอยู่ในพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำเพราะว่าพระโสดาบันแบ่งออกเป็นสามชั้นเื็นหนึ่งเอกับวิชีมีอารมณ์เคร่งเครียดเป็นพระโสดาบันละเอียดสองสตักตุ้ยของโกลังโกละเป็นพระโสดาบันอย่างกลาง สามสัติแกต,ตุงเป็นปสุดาดาบันอย่างหยาบอย่างเลวที่สุดเราควรจะคิดว่าภายในสามเดือนในหกเดือนหรือหนึ่งปีเราจะทรงอารมณ์ความเป็นประโสดาบันไว้ให้ได้นี่ควรจะตั้งใจอย่างนี้เพื่อการเจริญพระกรมฐา,านเราทำเพื่อความดี อย่าคบกิเลสอย่าทำใจให้เป็นท่าของกิเลสมีการปฏิบัติเข้าถึงพระโสดาบันเบื้องต่ำที่เรียกกันว่าสตขัขตดตรงอันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามีสมาธิพอสมควรคือมีสมาธิเล็กน้อย แล้วก็มีปัญญาีิวิภัสนาพิจารณาวิพัสนายานเล็กน้อยก็สามารถเป็นระโสดาบันไดเพราะความจริงระโสดาบันไม่ใช่ของสูงเป็นของธรรมดาที่เรียกันว่าชาวบ้านชัน้นดีถ้าพระอริยเจ้าเป็นสูงถึงกล่าวว่า้าสโสดาบัน คือทำที่จะทำให้คนเป็นปะโสดาบันนั่นเหมือนก็เหมือนกับของเด็กเล่นคือเป็นของทำง่ายๆถ้าเรามีพรหมวิหารสีไปจจำใจเราก็เป็นปะโสดาบันได้แบบสบายถ้าเรามีความฉลาด <c oughs> แต่ถ้าหากว่าเราโง่ล่อยให้จิตเป็นท่าของกิเลย็ยยังมีอารมณ์อิจฉาได้สิยาบุคนอื่น อยากจะวิฆาเก่งฆ่าทำลายบุคคลอื่นให้มีความทุกข์ขาดความเมตตาปราณีมีอารมณ์อิจฉามีอารมณ์หวั่นไหวในกฎข้องกรรมจริงที่ธรรมดาอันไม่สามารถจะดีกเลี่ยงได้อย่างนี้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงแมาโสดาบันแม้แต่เราจะเป็นคนเราก็ยังเป็นไม่ได้ เขาวิสัยของจิตเป็นอบายภูมิเออเป็นวิสัยขขาสัตว์นรกเป็นวิสัยของเปรตเป็นวิสัยเขาสวอสุรกายเป็นวิสัยเขาเศรษฐีฉันรฉะนั้นอารมณ์ประเภทนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทัางบิสุสมัณน,นอุบาสกอุบาสิกาจงเว้นเสียทรงพรมีหารสีให้เป็นปกติ นี่เรามาพูดถึงเรื่องการเป็นพระโสดาบันตนนี้ไปเราก็จะใช้วิธีการอธิบายให้ละเอียดสักหน่อยเพื่อการเป็นพระโสดาบันที่บอกว่าไม่ยากในอันดับแรกพระมันดาถ้าพุทธบริษัทมีอารมณ์จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะไม่สนใจกับจริยาของบคคลอืน่น โดยเดียเขาไม่ไม่ไปก้าวไายกัจจียาของใครไม่เข้าไปอิจฉาดิสยาบุคนลอื่นว่าบุคคลนี้กินมากเกินไปนอนมากเกินไปหลงในลาภสกาละเกินไปบำเพ็ญเพียรดีเกินไปอย่างนี้เป็นต้นคือว่าเรื่องนั้นเมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าจิตเราไปยุ่งอยู่กับเขาก็สแสดงว่าเรานิยมอบายภูมิอย่างนี้ไม่ต้องมีใครแช่งและไปเองแบบสบายจะบวชพระสกิโตปีมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าจิตมันเลว็วสภาวะของพระของเพศเป็นพระแต่จิตเป็นจิตของอบายภูมิ จะสร้างความดีแบบไหนมันก็ดีไม่ได้คนที่มีจิตเร็วใี้เป็นว่าเราจะพยายามควบคุมจิตพวกเราไม่ให้ไปยุ่งกับเจตยาของบุคคลอื่นแต่ความจริงเรื่องนี้เราได้ยินกันอยู่ทุกวันแต่ความเร็วของพวกเราเปลืองกันได้หรือเปล่าในเรรการต่อไปเราตั้งใจไว้เสมอ ว่จะทรงศีลให้บริสุทธิ์โดยไม่ทำลายศีลเองไม่ยุยงสองเ,เสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลไม่ยินดีไม่บุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเมื่อเราจะมีจิตยอมรับรับถือความดีขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ เราไม่จิตตรงเฉพาะพริพาน์คือการกระทำกิตทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมดใช้ทายเก่สัตว์ชี้ทางให้แก่บคุคคลผู้หลงทางแนะนำบคุคคลผู้มีความโง่ถวายทานกก่ประสงค์บูชาพระธลตดไกลนึกถึงความดีขอะบิดามรรดาครูบาอาจารย์เป็นตน้น เราทำอย่างนี้ทุกอย่างเราไม่หวังผลในการตอบแทนในปัจจุบันเรามีความต้องการอย่างเดียวคือสร้างความดีเพื่อสู่พนิพพานเมื่ออารมณ์ที่กล่าวตามมัน,นี้จะเห็นว่าแปรอารมณ์ที่ต่ำมากแต่ท่านทั้งหลายก็จะลืมแอารมณ์ที่กล่าวมันนี้เป็นอารมณ์ปัะโสดาบันโคสตะตะขัดตุง ทำว่าสติขัดตรงก็หมายความแล้วเราเกิดเป็นมนุษย์อิจชาชิก็จบกิจเป็นพระอรหันได้เนี่ะว่าท่านนังหลายจะถามว่าเอาสมาธิจิตมาจากไหนก็นจะต้องตอบว่าถ้าหากว่าท่านนังหลายคิดถึงพระพุทธเจา้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระอริยสงฺ ว่าท่านหล่งหลทั้งสามประการนี้มีความดีหาประมาณนี้ได้เราขอยอมรับรับถือความดีของพระพุทธเจ้าโดยจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่างและจะเว้นคำห้อยคำห้ามพรามที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ปฏิบัติทุกอย่าง แล้วเราก็ยอมรับนับถือพระอรียสฆงสาวกเพื่อท่านมีความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วท่านปฏิบาาัติตามเป็นความดีที่เป็นทรงความบริสุทธิ์มีจิตเป็นสุขมีอารมณ์เป็นสุขอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าชั่นเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนข้อห้าม แล้วก็พยายามปฏิบัติตามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายคิดอย่างนี้ไว้เป็นปกติถึงแม้ว่าท่านจะไม่กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกท่านจะไม่ภาวนาว่าพุทโทธธรรมโมสังโฆก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรมฐานตัวจิตเราทรงตรงอยู่ในความดียอมรับนับถือความดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี่เป็นองค์สมาธิที่มีความสำคัญแค่ที่เรานั่งภาวนาเพื่อจิตสงบเฉพาะเวลา แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ปล่อยอลมลอยไปในสถานที่ต่างๆเป็นปัจจัยของความชั่วคือไม่ยอมเคารพในศีลไม่ยอมเคารพในธรรมที่องค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้าทรงแนะนำการหลับตาสักแสนปีหรือโกรธชาติก็ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์มันมีอย่อยางเดียวคืออารมณ์ส่งความดีตอนนี้เมื่อในเมื่อเรายอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นปกติไปเรายอมรับนับถือท่านเราก็ต้องส่งศินห้าแล้วีิของตนเองให้บริสุทธิ์ระมีศินสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์เมนมีศินสิบบริสุทธิ์ เพราะว่ามีสินห้าบริสุทธิ์นี่เราว่ากันขั้นระโสดาบันสำหรับสินแปดนั้นเป็นสิ่งของพระอนาคามีในเมื่อเรามีสินบริสุทธิ์สินนั้นมันบริสุทธิ์ยากถ้าอารมณ์ใจเราต่ำถ้ามีอารมณ์เลวสินจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีอารมณ์เยือกเยน็นคือมีอารมณ์เหมือนน้ำไม่ใช่มีอารมณ์เป็นไฟ ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องมีใจประกอบไปด้วยความรักเห็นคนและสัตว์เป็นที่รักของเราทั้งหมดจิตจิตตั้งประกอบไปด้วยความกรุณาความสงสารเห็นคนและสัตว์เราเห็นว่าทุกท่านเป็นคนที่เราควรจะสงเคราะห์ทั้งหมดตามกําลังที่เราจะพึงทําได้อารมณ์จิตเราจะอ่อนโยน ไม่หวั่นไหวไมในความชั่วป่อยยินดีในเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่ชา้าดิสิยาบบุคคลอื่นห้อารมณ์อิจฉาดิสยาเนะี่ยมันเป็นอารมณ์ของสัตว์นรกมันมีใ่ความเร่าร้อนอารมณ์ที่มีจิตอิจฉาไม่ได้เสียใครเป็นอารมณ์เยือกเย็นเป็นอารมณ์ของสวรรค์เป็นอารมณ์ของพรหมเป็นอารมณ์ของพระนริพพาน แล้วเราก็มีอุเบกขาญาณหมายความว่ารู้ว่าสิ่งใดที่มันเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นี่ถ้าผมบิหารสี่มีแก่บุคคลใดบุคคลนั้นหาความเลวไม่ได้มีแต่ความดีการที่จะคิดฆ่าสัตว์ชีวิตก็ไม่มีในจิตเพราะเรามีความรักเรามีสงความสงสาร การจะรักจะขโมยเขามันก็ไม่มีคิดจะยื้อแย่งความรักของบุคคลเองก็ไม่มีการกล่าวว่าจาไม่จริงก็ไม่มีว่ายาหยาบก็ไม่มีว่าจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมารมณมอิดจัยสียาบุคคลอื่นก็ไม่มีแต้กว่าจาเพ้อเจยเพ้อเจอเอเล้เเเวไหลไหล้ประโยชน์ก็ไม่มี นี่เป็นอันว่าการทรงพเมรหารสีทำตนให้เป็นประโสดาบันได้ง่ายแล้วก็แถมใจอีกนิดหนึ่งว่าเราต้องการพนิพานมีการที่เราคิดอยู่ว่าเราจะทรงศิลหาให้บริสุทธิ์จะทรงศิลประจําเพศให้บริสุทธิ์อันนี้เป็นศีลานุสติกรรมฐานถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้ก็ชื่อว่า เรามีชาในสีลนานปกติกมรมฐานถ้าไิ่ถึงบัพพุทพระธรรมสู์อยู่เป็นปกติก็ชื่อว่าเรามีชาในอนุสกติสามนี่หากว่าเราคิดถึงตั้งใจงอยู่ในพม,มิหารสีทั้งสีบรายการเป็นปกติก็ชื่อว,ว่าเรามีชาในพม,มิหารสีจิตน้อมไปถึงผลิพานเป็นอาธิบรมก็ชื่อว,ว่าเรามีชาใน อุปสมานุสติกรรมาฐานเป็นอันว่ารมแห่งการถึงประโสดาบันขั้นต้นมีเพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงเข้าใจว่าการเป็นประโสดาบันเป็นของไม่ยากคนดีเป็นง่ายคนเลวเป็นยากเพราะถ้าว่าคนเลวมีสันดานอบายภูมิติดมา ก็ย่อมไม่เห็นคุณค่าของความเป็นประโสดาบันโดยการปฏิบัติความดีเพียงแค่เล็กน้อยแล้วต่อจานี้ไปข้ามันดาในยพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงตำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัจญาิยสายจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา ได้พากันสมาทานพระันตนตาัยแล้วต่อน,นี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการประพฏิบัติเพื่อกรรมฐานสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ในการปฏิบัติตนเพื่เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อว่าเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกเจริตใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพาน ต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็งจะไม่ยอมก้มศรีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะไปเหยื่ยอกนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเรา ตอนนี้ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความเป็นพระอริยเจ้าขัประสูนดาสกีทาคานาคาอราหารันตรัสเป็นเขียดไว้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่ง จะได้ไม่เอ็นไม่เอียงไม่มีความสงสัยการนี้อวดตัวว่ารู้มากตามตำราาไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจะกินเละเป็นสมุจเฉตหารนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวาสมาสัพุธเจ้าและก็เป็นความต้องการของผมด้วย เราได้โปรดจำกันไว้ให้ดีว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตักกิเลสไม่ใช่เพาะกิเลสในเหตุที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่เคยปรารบอยู่เสมอว่าบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีสศีาสามประการคือหนึ่งอาธิเสนาศีลปฏิบัติศีลอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสิ้นขาด มีสินจับใจเป็นอารมณ์สิ่งใดที่ขัดต่อศินเราไม่ทําแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเราไม่ทําสองอทิ่จิตจะสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สูงสุดจริงๆคือฌานสี่ สามารถิปัญญาสิกขามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสามารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเทประหารเบื้องสูงในสิกขาสามประการนี้ที่ว่ ment, าเร ché, aquilo, stir, าจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าคิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสาร สมณนแปลว่าสงบแื่วผู้มีบาปพันลอยแล้วนี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนะี่ยมันเลวหรือว่ามันดีอาตนาโจทยัตตานังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค้อนขอดค่อนแคะ เป็นนามของคนอื่นถ้าเราไปนั่งค่อยคอย,คอยค่อยแคะเป็นนามของคนอื่นนั่นแสดงเราเลวเกินกว่าที่จะเป็นจะเป็นมนุษย์ได้เป็นเมสัยข้อสัตว์ในไบายภูมนี่เป็นเรื่องสําคัญเตื่อนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิสีนสิกขาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นมิสัยของพระโสดาักรพระสกิทาคามีจำให้ดีนะอธิจิตติสิกขาเป็นวิสัยให้ได้พระอนาคามีอธิปัญญาสิกขาเป็นมิสัยให้ได้พระอระหัตนตผล นี่เป็นอนวุว่าถ้าเราพิจารณาตามพระพุทธตีกาข้อนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติตนตรงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคารีไม่มีอะไรมาก คือเป็นพวกปฏิบัติสิ่งแย่งเครื่องคัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบันหรือว่าไปดูสัญญอดของพระสดาบันเอาสัญญอก่นนอน